สวัสดีครับ วันนี้จะมีโรงทานวัดหนองฆ้อนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ขนมจีนนะครับผม ขนมจีนนะ ข้าวไข่ก็มีครับผม ข้าวนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส้มตำนะครับผม
ไม่แดงไม่ง่าย
ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นน้ำนะ หมดแล้วนะครับผม
ต่อแถวนะครับ
ต่อกันจังอะไร
นี่ครับผม ส้มตำ
ถ้าใครไม่ต่อแถวผม ทางนี้จะไม่แจกนะครับ ต่อแถวนะครับ ถ้าไม่ต่อผมไม่ให้แจกนะ